สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุคนนะคะมาพบมาพอกันอีกตามเคยนะคะกับสาวสว่างนั่นเองเนาะค่ะมื้อนี้ออกมาย่างในสวนสักพักหนึ่งสักก่อนก่อนที่จะไปเหตุการณ์เหตุงานเนาะ มารับบรรยากาศมาฟังเสียงนกเสียงกาในจักหน่อยนะคะ ทุกคน โดนๆอังได้ออกมา นั่งแล้วก็ฟังเสียงจังซี่แน่นะคะลมในจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันสิตั้งเขาเบิ่งขี้ฟ้ารถเนาะค่ะสิตั้งเขาในจักหน่อย สิได้มาเว้าหยัง เมาม้อยเซาซอยเรื่องการเรื่องงานนะคะสิมาเว้าประสบการณ์ให้ฟังเนาะค่ะในการเฮ็ดงานเป็นสาวโรงงานทางนี้เนาะ หลายๆท่านเนาะอาจจะมีคำถามว่าโหเจ้าเฮ็ดงานเอ่อทางนี้น่ะข้อยเห็นเจ้าใส่เสื้อพนักงานโน่นนี่นั่น เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้มานั่งเว้าให้ฟังคักๆเลยนะคะว่าเป็นจั่งใดนั่นเองเดี๋ยวไปหาหม้องนั่งก่อนทุกคนค่ะ เอาละค่ะ ย่างไปย่างมาก็ได้มานั่งอยู่หม้องเก่าคือเก่านะคะเพราะหยังเพราะว่าหม้องอื่นก็ไปนั่งบ่ได้เนาะ อีกอย่างหนึ่งเทิงลมพร้อมแล้วก็ แสงมันบ่เข้าเนาะค่ะทุกคนค่ะมุ้ยก็เลยมานั่งปอกลงหม้องเก่านี่แหละนะคะทุกคนค่ะอ่ะ มาเล่าให้กันฟังเนาะค่ะ มาอยู่พี่ก็คือว่าแล้วมันก็มีการมีงานให้เราเลือกหลายอย่างเนาะแต่เป็นหยังเอ่อมุ้ยอังใดมาเลือกที่จะไปเฮ็ดงานโรงงานช่วงหลังๆนะคะระยะช่วงหลังๆนั่นเอง ก็คือว่า มันก็หนึ่งมันใกล้บ้านนะคะสองมันก็คือทุกอย่างมันก็ดีเบิดนะคะ ทั้งสวัสดิการทั้งเอ่อการเขาก็ให้หลายอย่างนะคะสวัสดิการนี่ล่ะอย่างแรกเลยเนาะแล้วก็เงินเดือนก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะบ่แม่นว่าบ่ดีดีนะคะ ถามว่างานเป็นจั่งใดบ่ค่ะ งานของมันก็สิมีทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายผู้ชายเนาะค่ะแต่ว่าถามว่าผู้หญิงกับผู้ชายเฮ็ดงานนำกันได้บ่ได้นะคะ แต่ส่วนหลายเขาก็บ่ได้เอาผู้หญิงกับผู้ชายมาไว้นำกันตลอด เพราะหยังเพราะว่าผู้หญิงส่วนหลายเขาก็สิจัดไว้แผนกว่าให้เฮ็ด packing เนาะค่ะ packing ก็คือว่าเอ่อแพ็กขนมนั่นเองเนาะค่ะแพ็กขนมเอ่อเดินเครื่องเกี่ยวกับ แบบว่าจัดระเบียบขนมนะคะเช็ก เข้าของทุกอย่างทำนองนี้เนาะค่ะนั่นคือของผู้หญิงโดยตรง แล้วก็ของผู้ชายนี่ ก็สิเป็นในทำนองที่ว่า เขา เอ่อเฮ็ดอบขนมออกมานะคะสิเป็นอบขนมแล้วก็ทำความสะอาดเครื่องใหญ่ๆแล้วก็ผสมแบบอ่า เขาเอิ้นว่าขนมแต่ละอย่างเนาะมันสิมีรสชาติของมันเนาะเขาก็สิเฮ็ดตัวนั้นนะคะเกี่ยวกับรสชาติอิหยังที่มันหนักกว่าผู้หญิงอีกเขาก็สิเฮ็ดเป็นสองเท่า โอ้ยทุกคนมันก็สิบ่รอดแล้วเนาะลมแรงแรงอยากเว้าตอนสิทรงคือบ่น้อบาดนี้เนาะลมคือมาไล่จั่งซี้เนาะนะคะแล้วบาดนี้ก็ ไปเฮ็ดอยู่นั่นเนาะด้วยความที่เราเข้าไปแรกแรกเลย เดี๋ยวมุ้ยก็สิได้เกริ่นนำนะคะในเกี่ยวกับตัวนี้ เข้าไปแรกแรกเลยเนาะมุ้ยก็เรียนภาษาได้อยู่ประมาณแค่สองปีกว่าๆทุกคนค่ะสองปีกว่าๆอีหลีนะ เพราะหยังถ้ารวมเสร็จสรรพมันเลยบ่ได้แบบว่าเรามาเรียนตรงตัวมันเลยนะคะ เพราะว่ามันเรียนแค่สองมื้อ สองมื้อสามมื้อจั่งซี้แหน่นะเคลียร์เนาะค่ะมุ้ยก็เลยเอาพอคร่าวๆให้ฟัง เรียนจบ หัวข้อมันอยู่ สองจุดหนึ่ง นะคะสิขึ้น สองจุดสอง บ่ทันทุกคนฟ้าวนำการนำงาน เพราะหยังอายุเรามันก็เริ่มหลายขึ้นแล้วบาดแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะเราต้องใช้เราต้องส่งเสียแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันสูงสำหรับตัวเราเองเราก็ต้องฟ้าว มุ้ยก็เลยได้ตัดสินใจเนาะไปเฮ็ดเอ่อ หลังจากที่มุ้ยไปเรียนกับเฟเดียไปไปเรียนกับการเฮ็ดยังอยู่ยังกิน เรียนรู้ในร้านอาหารมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มันก็ต้องผลัดเปลี่ยนกันไป บาดมุ้ยก็เลยตัดสินใจไปเฮ็ดงานโรงงาน ไปเฮ็ดงานโรงงานนี่ก็เขาก็ให้ ให้เรา รู้จักเรื่องหยังแหน่เนาะก็คือเรื่องไหวพริบนะคะ ไหวพริบในการที่เราสิพลิกแพลงการเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะค่ะ เขาก็ทดสอบเราเรื่องนั้น แล้วก็ข้อที่สองเนาะค่ะก็สำคัญเลยล่ะตัวนี้ข้อสำคัญนะคะ ข้อมูลของเรานะคะ ว่าที่ยงที่อยู่จั่งใดหม้องใดเราอยู่กับไผโน่นนี่นั่นเขาก็สิถามไปนั่นล่ะค่ะนะเขาเรียกว่าประวัติของเรานั่นเองเนาะค่ะ แล้วก็เขาก็สิถามเบอร์ธนาคารนะคะ ถ้าเราอยู่นี่โดยตรงเราก็ต้องมีเบอร์ธนาคาร เพื่อที่สามารถส่งเงินเข้าให้เราได้นั่นเองเนาะค่ะ แล้วกรณีสำคัญนะคะก็คือเรื่องภาษา เพราะว่าช่วงที่มุ้ยมาอยู่นั่นเขาเน้นไปเรื่องภาษามากกว่าเรื่องอื่นนะคะ เรื่องงานนี่เรายังปรับเปลี่ยนกันได้เรายังสอนกันได้ไปเรื่อยๆแม่นบ่แต่ว่าเรื่องภาษานี่ เขาต้องใช้มันณโมเมนต์นั้นแล้วก็ตอนนั้นเลยเขาบ่ต้องท่านะคะก็นี่ล่ะสิ่งที่สำคัญ บาดนี้เข้าไปข้างในเนาะด้วยความที่เรามันใหม่อิหยังทุกอย่างจั่งซี้เราก็ไปเรียนรู้ว่า ตรงนี้ก็คือหม้องกินข้าวตรงนี้ก็คือว่าเข้าไปนี่ข้อสอบถามเราค่ะสามารถเข้าไปห้องนี้เพื่อสอบถามหน้าเคาน์เตอร์นู่นนี่นั่นมุ้ยก็เลยได้เข้าไปรับยูนิฟอร์มนะคะยูนิฟอร์มก็แค่มีแค่เสื้อนะคะแจ็กเก็ตตัวหนึ่งที่แบบเราเอ่อใส่นะคะแล้วก็หมวกคลุม แล้วก็หูอุดบ่ให้ได้ยินเสียงเครื่องนั่นเองเนาะค่ะ นั่นคือเขาให้มานะ แล้วที่นี่น่ะก็เริ่มสตาร์ตงานเนาะสตาร์ตงานนี่ก็ มันก็มีสองกะให้เลือกนี่เราก็ต้องมาเลือก กะที่เราสิเข้าพร้อมนะคะทุกคน ถ้าเริ่มต้นสตาร์ทงานนี่คือเราไปฝึกงานใหม่ๆเลยเนาะค่ะ อยู่ในระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนหรือ หก เดือนเขาก็ว่ากันไปนะคะ ส่วนหลายเขาทดสอบงานทางนี้นะคะ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ ทุกคนสอบทดสอบงานเพื่อสิให้เจ้าได้ contract ที่จะเข้าไปเฮ็ดงานอยู่นำเขานั่นเองเนาะ นี่คือหลักการสำคัญของเขาเลยล่ะ บาดนี้มุ้ยได้เข้าไปปุ๊บนี่ก็ประมาณทดลองงานอยู่ประมาณ หก เดือนทุกคนค่ะ ก็ได้ contract contract นั่นมันก็คือยาวเลยปีต่อปีนะคะ ปีต่อปีเลยล่ะ พนักงานประจำของเขาเนาะค่ะ มันก็ข้อดีเลยล่ะ ถ้าเราได้ตัวนี้ปุ๊บนี่ มันก็สิมีเกี่ยวกับข้อดีของมันก็คือเกี่ยวกับเรื่องภาษีนะคะ ภาษีรายได้ย้อนกลับของเรามันก็สิได้บ้างบ่ได้บ้าง ก็แล้วแต่หัวข้อของแต่ละบุคคลนะคะ แล้วบาดนี้เรื่องหยังบ่สวัสดิการหลายๆอย่างมันก็เข้ามานะคะ แล้วก็ข้อสามนะคะก็คือเงิน holiday เราก็สิได้นะคะ เงินเอ่อเขาเรียกว่า premie นะคะ คือเราก็สิได้ คือสิ้นปีปุ๊บมันสิมี extra ให้เรานู่นนี่นั่นก็บอกกันไปนะคะ แล้วบาดนี้ถ้าเราจบจุดจุดนี้แล้วนะคะ ได้ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ เรื่องที่เราได้ contract แล้วเราอยากจะเข้าเฮ็ดงาน มุ้ยเฮ็ดงานปัจจุบันนี้มุ้ยเฮ็ดงานเป็นกะ กะเช้ากับกะบ่ายนะคะสิมีอยู่สามสิมีแค่สองนะคะ คือเป็นกะเช้าบ่ายจั่งซี้หนึ่งนะคะ แล้วก็เอ่อกะดึกประจำการเลยหนึ่งคือกัน ทั้งเบิดสองนะคะ มุ้ยสิไล่แค่จั่งซี้บ่รวมเป็นไปว่าเช้าเที่ยงบ่ายเดะ เพราะว่ามันบ่แม่นกะตายตัว ถ้ากะตายตัวก็คือกะเช้าแล้วก็เว้าง่ายโลดกะเป็นกะสองกะนี่คือตายตัวแล้ว แล้วก็กะแลงแค่นั้นนะคะ กะดึกเขาสิเฮ็ดตายตัวของเขาสิบ่ได้ไปเปลี่ยนหยัง คนที่เขานอนดึกเอ่อได้ก็คือเว้าง่ายโลดก็เออเนาะผู้ใดเฮ็ดได้ก็คือเฮ็ดนะ เพราะว่าหยังได้เงินหลายนะ กะกะดึกนี่ได้เงินหลายอีหลีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยที่คนที่เขาเจ้าไปเฮ็ดงานกะดึกนี่หนึ่งบ่มีบ่มีคู่ครองบ่หรือว่ามีปัญหาเรื่องครอบครัวต้องไปส่งลูกนำตอนเช้าจั่งซี้เนาะค่ะ ออกจากกะไปก็คือไปส่งลูกได้เลยทำนองนี้เนาะค่ะ นั่นคือกรณีคนที่เขาเจ้าเฮ็ดงานกะดึกนะคะ แต่สำหรับเรานี่ก็คือเฮ็ดงานเข้าสองกะนี่ข้อยเฮ็ดงานกะดึกบ่ได้ข้อยเคยไปเฮ็ดล่ะข้อยเฮ็ดบ่ได้อีหลีนะคะ เงินเดือนดีอยู่ก็จริงแต่ว่าเราเฮ็ดบ่ได้เนาะ สิ่งที่เราควรเรียนรู้ที่สุดก็คือเรื่องภาษานะคะ เน้นไปเลยเรื่องภาษา ผู้ใดคิดว่าเข้ามาแล้วนี่บอกว่าภาษาบ่จำเป็นภาษาได้แต่ภาษาอังกฤษก็พอ มันเป็นแค่เริ่มต้นสตาร์ทนะคะ เพราะหยังเพราะว่าเจ้ามาอยู่นี่นะ สิ่งที่สำคัญเลย ถ้าถ้าอยากจะได้การ์ดนะคะ คือบัตรเขียว เจ้าสิออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเขาได้ก็คือเจ้าต้องไปเรียนเรียนภาษาเขาให้จบในสิ่งที่หมุยบอกตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ ให้จบก่อน จบแล้วล่ะ เจ้าสิได้อนุมัติว่าเจ้าสามารถอยู่ได้หรืออยู่บ่ได้นะหัวข้อแต่ละปีเปลี่ยนไปได้ทุกคนบ่ได้คือกันเสมอไปนะคะ นี่คือมุยเอาประสบการณ์มาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ แล้วอ่ะถามว่าไปเฮ็ดอยู่พู้นมันหนักแรงบ่ก็หนักเด้มุยยอมรับเลยว่างานหนักนะ แต่ว่าเงินเดือนเขาก็ดีคือกัน สิมายืนโตเตโตเตบ่ได้เนาะค่ะ ยืนมื้อละแปดชั่วโมง มีเบรกมีพักคือกันเบิดทุกทุกคนทุกที่คือกันนะคะ มีเบรกคือกัน เบรกสามเทื่อนะคะ ก็คือแปดนาทีอ่าแล้วก็สิบห้านาทีแล้วก็แปดนาทีสามสามยกนะคะเราก็สามารถกินดื่มได้นะคะ มันก็สิมีกาแฟให้นะคะ ชา ชานี่คุณต้องพกพาไปเอง ถ้าคุณอยากดื่มชานะคะ เขาสิมีกาแฟให้สิเป็นคาปูชิโน่บ่หรืออิหยังกาแฟอ่าลาเต้บ่หรืออิหยังเขามีให้เบิดนะคะบ่ต้องได้เสียเงิน อันนี้มันเป็นเอ่อกฎของเขาให้ลูกน้องเลยเนาะค่ะ แล้วก็สิมีเอ่อฮอตช็อกโกแลตให้นะคะ ถ้าอยากจะดื่มน้ำอัดลมจะต้องซื้อเอา น้ำเปล่าเขามีให้นะคะ ที่บริษัทมุ้ยเป็นจั่งซั้นนะคะเรากดตู้ดื่มได้เลยนะคะบ่เป็นหยังตรงนั้น ก็ดีนะหน้าหนาวมาจั่งซี้ก็มันก็สิมีความอุ่นอยู่ในตัวของเขา เพราะว่าเขาสิมีแอร์ให้เราเรียบร้อยข้างใน อันที่จริงแล้วมุ้ยว่ามุ้ยสิเฮ็ดคลิปข้างในโรงงานมาให้เบิ่งนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเป็น private ซะเหลือเกินก็เลยบ่ได้บ่ได้เฮ็ดคลิปตัวนั้นออกมาให้ ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ พี พี เอฟ ซี แล้วที่นี่น่ะ โซนแต่ละโซนมันก็สิแตกต่างกันนะ มุ้ยเว้าไปนี่พยายามคิดตามเอาเด้อค่ะบ่มีภาพประกอบนะ ถ้ามีภาพประกอบสิดีกว่านี้อยู่แต่หากบ่มีภาพประกอบให้เนาะค่ะ คือเขาก็สิแบ่งโซนขนมแห้งแล้วก็โซนขนมเปียกเนาะค่ะ ขนมเปียกเนี่ยก็คือว่ามีพวกรสชาตินั่นเอง มันสิมีพวกน้ำมันผสมพวกเอ่อพริกไทยเกลือทุกๆอย่างนะคะ แล้วแต่เขาออเดอร์มาจากลูกค้าเนาะค่ะ แต่ว่าโซนแห้งนี่ก็หมายถึงว่าสิเป็นขนมที่เขาผลิตออกมา natural จริงๆก็คือพวกข้าวอัดเม็ดบ่หรือว่าพวกเอ่อสิมีพวกชีสหลายๆนะคะ เข้าไป เขาสิกินเป็นอาหารเช้าแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะควบคุมน้ำหนักทำนองนั้นเนาะค่ะก็สิเป็นพวก corn พวกหยังหลายอย่างนะคะหลายอย่างอีหลีนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนาะมันก็คือแตกต่างกันแม้กระทั่งเอ่อการเฮ็ดงานในจักหน่อยนะคะ งานที่มันหนักที่สุดก็คือเฮ็ดงานอยู่กับตรงที่มุ้ยบอกนั่นล่ะค่ะใส่พวกเอ่อมีมีเทสมีพวกกันนี่ล่ะ รสชาติหลายๆแหล่นี่ล่ะผู้คนงานมันหนักแรงเพราะหยัง มันเกี่ยวกับเราต้องได้ล้างเครื่อง มันเกี่ยวกับเราต้องได้เปลี่ยนนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดนะคะ มันสิบ่คือกัน มุ้ยก็เฮ็ดงานอยู่ในโซนนั้นซะมากกว่านะ โซนแบบที่มันเบามุ้ยก็บ่ค่อยได้ได้อยู่ เพราะว่าเราถูกฝึกฝึกแบบว่าให้ครบทั้งสิบสองเครื่องอะ สิบสองเครื่องนั้นมุ้ยเริ่มสตาร์ท บ่ว่าง่ายทุกคนที่เข้าไปเฮ็ดในในนั้นเนาะค่ะ ถ้างานมากกว่าสิบปีขึ้นนะคะ มีมีประสบการณ์มากกว่าสิบปีขึ้นไปนี่ ทุกคนต้องรู้จักเครื่องแทบจะหมดทุกเครื่องนะคะ ยกเว้นโรงงานใหม่นะ โรงงานใหม่มุ้ยยังบ่ทันได้รู้จักดอก เพราะว่าส่วนหลายถ้าโรงงานใหม่มาปุ๊บเขาก็รับคนใหม่เข้าไปนะคะ นั่นคือกรณีที่เขาแบ่งโซนไว้เนาะค่ะ แล้วมันก็หนักอยู่นั่นล่ะ ถามว่ามันหนักบ่ แต่ว่ามุ้ยก็ถือว่ามันหนึ่งมันใกล้เรือน แล้วก็สองเขาก็ยังจ่ายเงินเดือนเราดีนะคะ แล้วทีนี้น่ะ เงินเดือนมันแตงแตกต่างกันบ่ผู้ชายกับผู้หญิงแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าเขาเฮ็ดงานหนักกว่าเราอีกนะ หนักจั่งใดบ่เขาอยู่กับพวกเกี่ยวกับผลิต อั่น ยกของหนักๆน่ะทุกคนคะบางคนก็เอวเดาะไปเลยเดะบางคนน่ะนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ ประสบการณ์การที่เราเอามาเล่าจั่งซี้เนาะ มันก็เป็นเรื่องที่เฮ็ดงานในต่างแดนเนาะค่ะ ผู้ใดที่บ่เคยเลี้ยง เอ่อ บ่เคยไถไร่ไถนามาก่อนนะคะ นั่งอยู่ตามโต๊ะหรือว่า <laughs> เว้าง่ายโลดเขียนกระดงกระดาษนี่ มุ้ยบอกเลยว่าต้องไปลองเบิ่งก่อนนะคะ ให้ไปลองเบิ่งก่อน อย่าฟ้าวทันสรุปด่วนไปเลยว่าเจ้าเฮ็ดได้นะคะ เพราะบางอย่างนี่เราต้องเบิ่งเจ้าของก่อนแล้วก็ไปเบิ่งงานว่าเขาให้เราเฮ็ดจั่งใดนะคะ ลองเบิ่ง เพราะมุ้ยเจองานหนักนะคะ เราเป็นชาวนามาก่อนนะคะทุกคน มันก็เลยแบบว่าคิดว่าอยู่ไสก็เฮ็ดได้เบิด มุ้ยก็เลยว่าถ้าอยู่บ้านเราส่ำนี้นะคะ อยู่ทางนี้สิส่ำใด มันก็หนักกว่ากันอยู่ก็จริง แต่คำตอบออกมานะคะ รายได้มันก็ดีนะ สวัสดิการเขาดีเบิดเนาะค่ะ อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจเบิ่งเนาะค่ะว่า เออเฮ็ดงานทางนี้ก็เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ไป ลองฟังไปนะคะ เพื่อหยังเพื่อสิได้เอาไปพิจารณาเบิ่งว่าเราสิไปเฮ็ดงานแต่ละโรงงานเป็นจั่งใด สำหรับตัวมุ้ยนี่โรงงานที่มุ้ยเฮ็ดน่ะมันเป็นเกี่ยวกับขนมอัดนะคะ ข้าวเรานี่ล่ะ ข้าวเป็นเม็ดนี่ เขาไปอัดเป็นแผ่นนะคะ เพื่อสิเอามาเฮ็ดเป็นขนมที่สามารถกิน เอ่อ กับชีสบ่หรือว่าทาเนยทาแยมได้กินประทังชีวิตได้นะคะ อาหารแห้งเป็นจั่งซั้นนั่นเองเนาะค่ะ สำหรับคนทางนี้เขาสิกินเป็นอาหารเช้าหรือว่าเป็นอาหารฉุกเฉินเมื่อเราออกไปออกกำลังกายบ่หรือไปเที่ยวจั่งซั้นทำนองนี้หาอิหยังบ่ได้นะคะ น้ำขวดหนึ่งเขาก็แล้วล่ะ นั่นคือเขาผลิตออกมาเนาะให้มันสมดุลกับท้องที่แต่ละท้องที่นะคะ ทางยุโรปเขาก็สิกินจั่งซั้นซะส่วนหลาย มันกินง่าย มันไปง่ายมาง่าย เขาก็ใช้ระบบนั้นเนาะค่ะ แพ็กเกจ ถือไปแล้วกันแล้วนะคะ นั่นล่ะ มุ้ยก็เลยอยากเอามาเล่าแชร์กันนะคะทุกคนแบ่งปันให้รับรู้เนาะว่างานทางนี้หนักเบาจั่งใด ผู้หญิงนี่ก็หนักผู้ชายก็หนักหนักแตกต่างกัน บาดนี้ ถามว่า ทุกคนมานี่สิได้งานคือกันบ่กับมุ้ยนี่มุ้ยว่ามันก็ได้งานคือกันถ้าเราไปเฮ็ดงานโรงงานนะคะอยู่ไสก็ตาม หลักเกณฑ์ของเขาก็คือง่ายๆนะคะได้ภาษาเรียนรู้กับการเฮ็ดงาน แต่ละชิ้นนะคะออกมาได้คือกันเบิด เมื่อคุณได้ contract เรียบร้อยแล้วคุณก็เป็น พนักงานประจำปั๊บเป็นพนักงานประจำเรียบร้อยละก็คือทุกคนมีทับระดับเท่าเทียมกันเบิดบ่ได้มีว่าไผมาก่อนมาหลังแต่ช่วงที่เราไปฝึกงานอยู่นำเขานั่นเราก็ต้องทำใจนะคะ ต้องรับฟัง เหตุและผลทุกๆอย่างมันมีข้อดีของเขานะคะคนที่เขาอยู่ก่อนหน้าเราจั่งซี้เขาก็สิมีประสบการณ์ แต่ว่าอย่าลืมว่าประสบการณ์ของเขาบวกกับของเราเรียนรู้ไปพร้อมนะคะเราสิเก่งโดยใช้นะคะทุกคนคะ มันก็สิเป็นการที่เราเริ่มต้นของเราแล้วก็มีวิธีเฮ็ดของเราไปพร้อมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกฎของเขาก็ตามกฎไปเขามีวิธีเฮ็ดให้แกเฮ็ดตามของเขาไป แต่เมื่อคุณอยากจะให้มันสั้นลงบ่ระยะเวลาที่มันยาวๆให้มันสั้นลงให้มันรวดเร็วขึ้นนะคะแล้วก็เช็คของนู่นนี่นั่นให้มันสบายเราก็ต้องเพิ่มเทคนิคของเราเข้าไปอีกเนาะค่ะ นี่คือมุ้ยเอามาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันกันเนาะค่ะทุกคนค่ะจังใดก็ตามนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็เอ่อฝากเป็นกำลังใจให้นำในเด้อจ้ะเนาะสาวโรงงานนะคะเมียฝรั่งต่างแดนก็สิประมาณจังซี่ล่ะตั้งแต่กี้เป็นสาวโรงโรงงานบ่แม่นเด้เป็นสาวร้านอาหารปัจจุบันนี้บ่ไหวแล้วนะคะร้านอาหารหนักสองเท่าเลยเนาะค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลือกเบิ่งเอานะคะผู้ใดมักจังใดอันนี้บ่ว่ากันเนาะค่ะเอามาแบ่งปันกัน ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้สาวสว่างก็ต้องขอตัวแล้วนะคะต้องรีบแล้วนี่คือตักตวงเวลาออกมาไว้เพื่อเฮ็ดคลิปให้ทุกท่านได้รับชมได้รับติดตามกันเนาะบ่แม่นว่าสิเงียบกริบไปเลยเด้ค่ะแต่ละมื้อละเว้นก็สิมาคุยกันจังซี่แล้วก็พ้อกันจักหน่อยนึงเนาะค่ะที่ทำงานพร้อมเนาะ ฝากไว้นำเด้อจ้ะรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ขอตัวละบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ